ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
3, 2, 1, 0.
สัปดาห์หน้านะครับดวงรายสัปดาห์สำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะครับสัปดาห์หน้าก็วันที่23ถึง29สิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวเจ้าตัวของชาวลัคนาราศีตุลเองก็คือดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพวินาศ ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาอุดแต่ก็อยู่ในเรือนวินาศ ก็จะมีดาวอาทิตย์แหละครับที่เป็นเกษตราธิบดีแล้วอยู่ในเรือนลาภะ ก็โชคดีหน่อยที่ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคารไปอยู่กับดาวเจ้าเรือนลาภะถึงแม้ว่าไอ้ ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยมันไม่ค่อยถูกกันแต่มันก็ไปอยู่ด้วยกันในดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภแสดงว่าทำให้ชาวตุล มีเงินใช้ตลอดทั้งสัปดาห์นะไม่ต้องห่วง แต่ พยายามนะครับอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับปัญหาจุกจิกหรือเรื่องของคนอื่น ที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับยังไงก็ดูให้ดีนิดนึงนะครับอาจจะทำให้คุณจุกจิกแล้วก็หงุดหงิดได้เช่นคนมาขอความช่วยเหลือแต่เป็นความช่วยเหลือที่เราเองนั้นไม่สะดวกเท่าที่ควรนักนะครับก็ต้องดูตรงนี้ให้ดี วันจันทร์และวันอังคารเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยของชาวลัคนาราศีตุลโดยเฉพาะในเรื่องของงาน นะครับงานจะค่อนข้างจุกจิกทีเดียวนะแล้วก็พอ อังคารพุธ ก็ขยับดีขึ้นแฮปปี้ขึ้นแล้วก็จะมาโทษพุธพฤหัสขยับดีขึ้นแล้วก็จะมาจุกจิกอีกครั้งหนึ่งก็วันศุกร์และวันเสาร์ นะครับศุกร์และวันเสาร์เนี่ยมันปนเปกันทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวไปจนถึงวันอาทิตย์เลย ผมดูแล้วสัปดาห์หน้าชาวลัคนาราศีตุลยังไม่ค่อยโอเคเท่าที่ควรนักนะครับก็จะมีแต่เรื่องเงินน่ะที่ คุณสามารถที่จะ control ได้ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นมักจะนำมาซึ่งความจุกจิกความหนักใจ อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องสัมพันธภาพเรื่องส่วนตัว นะชาวตุลต้องดูให้ดีเพราะว่า ดาวเจ้าตัวคุณเองก็ไปอยู่ในเรื่องในเรือนวินาศเหมือนกับมันจะมีคนมาคุยแค่ไอ้ความลับหรือสิ่งอะไรบางอย่างที่คุณปกปิดไว้ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักใครที่คบซ้อนนะครับระวังมันจะมีพวก มา พูดทำให้เราเองนั้นเสียหายได้ นะครับแล้วก็ชาวตุลเหมือนกันนะดวงความรักเนี่ยจริงๆแล้วดาวมันไปอยู่กับดาวคู่ศัตรูมันจะมีปากเสียงจุกจิกคนที่มีครอบครัวแล้วระวังนะคู่จะจับผิดชิบหายเลยเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรก็ไม่รู้ครับ นะครับส่วนคนโสดก็มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างดีแต่เป็นเสน่ห์ในลักษณะที่มักจะไปดึงเอาคนที่มีพันธะมีเจ้าของอยู่แล้วมาชอบเราและที่สำคัญคือเราเองก็รู้สึกดีกับเขาเหมือนกันยังไงก็ดูให้ดีแล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล